สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับเรายังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับสามารถติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับวันนี้อังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ จำกัดนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่ราคาทองคำไทยและราคา gold spot ทำ all time high แล้ว all time high อีกนะครับแนวโน้มทิศทางจะไปอย่างไรตอนนี้มีปัจจัยต้องจับตาดูบ้างแล้วก็จะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณวรุตเลยครับ สวัสดีครับคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
โอ้ทองคำยังบวกกันไม่หยุดเลยนะครับทั้งทองไทยทั้ง gold spot กลิ่นอายสงครามมันแลดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคุณวรุตตรงนี้มองยังไงครับ
สถานการณ์สงครามเนี่ยต้องบอกว่ายากต่อการคาดการณ์ครับแต่ประเด็นการเลือกตั้งในฝั่งสหรัฐอะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เร่งให้เกิดสงครามที่มีภาพรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
อืม ครับ
การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ ห้า พฤศจิกายนเอ่อซึ่งสหรัฐเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนหลักของอิสราเอลนะครับ
ครับ
ทำให้อิสราเอลเนี่ยต้องช่วงชิงความได้เปรียบในการโจมตี เอ่อศัตรูในตะวันออกกลาง
อืม
เราก็เห็นอิสราเอลโจมตีเอ่อปาเลสไตน์บริเวณฉนวนกาซา
ครับ
ขยายวงกว้างไปยังเยเมนซีเรียเลบานอนนะครับ
อืม
แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการโจมตีอิรักแล้วก็อาจจะมีการเข้าไปโจมตีพี่ใหญ่อย่างอิหร่าน
อ๋อ
สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็เลยกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ครับ
อืมว่าทำไมเขาเขาค่อนข้างจะแบบมาแข็งกร้าวช่วงนี้มากเลยคุณเพราะจากจากเดิมก็ผมเห็นก็เขาเข้าไปแค่ในฉนวนกาซาแล้วก็พื้นที่โดยรอบแค่นั้นเองใช่ไหมครับคุณวรุตแต่ตอนนี้เห็นแนวโน้มเขาจะออกไปอิหร่านอิรักเลยเหรอครับ
อ่าใช่ครับอ่านักนักภูมิศาสตร์นะครับในตะวันออกกลางเนี่ยมีการวิเคราะห์ครับว่าหลังจากอิสราเอลเนี่ยมีการกวาดล้างแล้วก็กวาดต้อนชาวปาเลสไตน์ออกจากฉนวนกาซาไปแล้วหลายคนมองว่าน่าจะต้องหยุดใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าไม่หยุดครับเอ่อมีการโจมตีพื้นที่รอบๆประเทศบริเวณฉนวนกาซาแล้วเราก็เห็นว่าเขาก็มีการเปิดฉากหรือเปิดศึกกับอิหร่าน
อืม ใช่ใช่ อืม
ซึ่งเป็นเอ่อ พี่ใหญ่ในตะวันออกกลางแล้วก็เป็นศัตรูกันมายาวนานแล้วนะครับ
อืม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 
นอกจากนี้เนี่ยพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นครับว่าเขามีการโจมตีประเทศที่เป็นประเทศลูกสมุนละกันของอิหร่านหรือเป็นประเทศที่ให้การสนับสนุนของอิหร่าน
อืมอืม ครับ
ซึ่งเขาต้องการปรับสมดุลการปกครองในตะวันออกกลางหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อการปกครองในตะวันออกกลางเนี่ยอิหร่านเริ่มมีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยอิสราเอลซึ่งมองว่าเป็นฝั่งของเอ่อ ชาวยิวอะนะครับ
ครับครับครับ
ก็ก็เลยมีท่าทีที่จะเข้ามากวาดล้างกลุ่มอิสราอาเอ่ออิสลามหรือกลุ่มฮิสบัลเลาะห์ในตะวันออกกลาง
ครับ อืม
เอ่อเพื่อเป็นการพูดง่ายๆว่าเป็นการกระชับวงล้อมหรือว่าเป็นการสร้างอิทธิพลหรือเผยแผ่อิทธิพลก็ก็ทำให้ภาพในตะวันออกกลางเนี่ยมีมีการสู้รบที่มีโอกาสดุเดือดเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้เพราะว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนผู้นำนะครับ
อืม อืม
แม้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนในพรรคเดียวกันอย่างเช่นคุณไบเดนมาเป็นคุณแฮร์ริสเนี่ยก็ก็ทำให้นโยบายเปลี่ยนเหมือนกันแต่ถ้าเปลี่ยนแบบพลิกขั้วเลย
อืม
จากเดโมแครตมาเป็นริพับลิกันก็จากคุณไบเดนมาเป็นคุณทรัมป์เลยเนี่ยก็อาจจะมีสถานการณ์การให้การสนับสนุนการสู้รบในตะวันออกกลางที่เปลี่ยนหน้าหรือเปลี่ยนท่าทีไปค่อนข้างมากเหมือนได้เหมือนกันครับ
อืมอย่างแล้วอย่างนี้เองมันจะส่งผลต่อตัวผู้เลือกตั้งทั้งสองคนไหมครับสถานการณ์ขนาดนี้เอง
อาครับเอ่อแน่นอนครับส่งผลต่อต่อการเลือกตั้งแน่นอนนะครับทางนี้เนี่ยต้องบอกว่านโยบายของเดโมแครตซึ่งในสมัยของคุณไบเดนเนี่ยยังมีท่าทีในลักษณะของการประนีประนอม
อืม
เราจะเห็นว่าราคาทองคำเมื่อวานมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับ
ครับ
เพราะว่าทางเดโมแครตเนี่ยส่งรัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีแบงกริน
ครับ
ไปเยือนตะวันออกกลาง เพื่อแสดงท่าทีในลักษณะของการเจรจาหยุดยิงนะครับแต่หลายคนก็มองครับว่าอเมริกาเนี่ยมือถือสากปากถือศีลหรือเปล่า
<chuckles> ครับ
เพราะว่าเจรจาหยุดยิงก็จริงบอกว่าจะหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนถล่มเลบานอนเนี่ยให้ยืมเครื่องบินรบแล้วก็เอาเครื่องบินรบของอเมริกาซึ่งเป็นเครื่องบินรบราคาแพงเทคโนโลยีสูงบินไปถล่มด้วยนะครับ
อืม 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 ครับ อือฮึ
แล้วก็ยังให้เงินให้กำลังทางการทหารในการสนับสนุนอีกเอ่อภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นภาพตัวหนึ่งครับที่หลายคนอาจจะไม่ได้เชื่อท่าทีของทางคุณไบเดนมากนักแล้วก็ยังมองว่าสหรัฐเองก็ยังคงให้การสนับสนุนการสู้รบในตะวันออกกลางณปัจจุบันค่อนข้างเอ่อค่อนข้างร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวครับ
อืม อือฮึแต่รอบนี้ตอนนี้ก็ดำเนินการมาผมว่าน่าจะกินเวลาสักอาทิตย์ได้นะคุณวรุตถูกปะที่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มโจมตีอ่าสังหารผู้นำกินกลุ่มฮิซบอลเลาะห์อะไรต่างๆนานาสถานการณ์มันประมาณสัปดาห์นึงได้นะคุณวรุตถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ตอนตอนนี้เองก็ยังแลดูไม่แผ่วลงเลยนะคุณวุฒิมันต่างจากครั้งที่ผ่านๆมาเลยถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรายังเห็นการสู้รบในตะวันออกกลางโดยเฉพาะในการโจมตีเลบานอนแล้วก็เลบานอนกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ของเลบานอนก็โจมตีกลับนะครับเอ่อนอกจากนี้เนี่ยนักวิชาการทางด้านภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยก็มีการบอกว่า
อืมอืมอืม
ตัวอิสราเอลเองเนี่ย ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เล็งจะไปโจมตีอิรักอย่างเดียวและ
ครับ
โจมกะจะตอบโต้หรือว่าโจมตีชุดใหญ่กับทางอิหร่านด้วยซ้ำซึ่งถ้าอิสราเอลมีท่าทีหรือมุ่งเป้าในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเราเราก็มองนะครับว่าอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้เพิ่มมากขึ้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเรานับไทม์ไลน์ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีเหลือระยะเวลาเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะครับ
อืม อืม ๆ
ก่อนจะถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนก็มองว่าภาพ การสู้รบในตะวันออกกลางเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะอยู่ในระดับตึงเครียดต่อไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะต้องมาตามดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเกิดการโจมตีระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วก็สถานการณ์หลังจากการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ
ครับ อืม อืม อย่างงี้เองนักลงทุนต้องพิจารณา กลยุทธ์การลงทุนยังไงดีอะครับคุณวรุต
ครับถ้าถ้าภาพสถานการณ์โดยรวมเนี่ยยังยังมีลักษณะของการสู้รบนะครับ
ครับ
เป็นไปในลักษณะดังกล่าวหรือเอ่อมีภาพของการเคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์ เอ่อเครื่องบินรบรถถังยานหุ้มเกราะ จากทางฝั่งสหรัฐเนี่ยไปสนับสนุน
อืม
ในส่วนของอิสราเอลเพิ่มเติมนะครับ ภาพดังกล่าวเนี่ยทำให้มีความกังวลเพิ่มมากขึ้นว่าอิสราเอลอาจจะมีการโจมตีอิหร่านในไม่ช้านะครับ
อืม
เรามองว่าน่าจะเป็นปัจจัย support หรือปัจจัยหนุนทองคำ Gold Spot ให้เคลื่อนไหวหรือทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้ก็ยังแนะนำเป็นลักษณะของการหาจังหวะเข้าซื้อเพื่อลุ้นการไต่ระดับหรือการปรับตัวขึ้นต่อนะครับ
ครับ
แต่ในทางตรงกันข้ามถ้า การเจรจาหยุดยิงเกิดขึ้นจริงแล้วก็ไม่ได้มีการสู้รบจนใกล้การเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับเรามองว่าช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนการเลือกตั้งถ้ายังไม่มีการรบราคาทองคำอาจจะอ่อนแรงในส่วนของแรงซื้อนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมามากขึ้นซึ่งทั้งนี้เนี่ยเรามองว่าช่วง สัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสหรือมีลุ้นจากความวิตกกังวลที่ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยสัปดาห์นี้จะมีการประชุมของกลุ่มบิสด้วยนะครับ
อา ๆ
อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะมาตามดูว่าการประชุมของกลุ่มบิสเนี่ยซึ่งมีอิหร่านเข้าร่วมหารือนะครับแล้วก็อิหร่านเนี่ยเขาก็พยายามใช้
อื ม ๆ ๆ
หนทางหรือสถานการณ์ทางการทูตในการเอ่อเหมือนฟ้อง
ครับ
เอ่อ สหประชาชาติหรือ ยูเอ็น
อา
นะครับ
ครับ ๆ
ต่อต่อแนวโน้มการที่เอ่ออิสราเอลเนี่ยแล้วก็สหรัฐมีการคุกคามภูมิภาคตะวันออกกลางประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องดูท่าทีของ
อืม
ยู เอ็น ครับว่าแล้วก็ดูท่าทีของกลุ่มบิสว่าจะมีท่าทีอย่างไรนะครับ
อืม
ในการออกมาปรามหรือออกมาห้ามถ้า ยู เอ็น ออกมาห้ามอิหร่านออกมาห้ามสหรัฐหรือกลุ่มบิสในส่วนของกลุ่มประเทศที่มีอิทธิพล
อืมอืม
เอ่อต่อต่อระบบเศรษฐกิจหรือต่อสหรัฐนะครับออกมามีท่าทีห้ามปรามเนี่ยเราก็มองว่าอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ กด หรือทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการอ่อนตัวลงมาได้บ้างแต่สถานการณ์หรือแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าถ้าจากการ คาดการณ์หรือการดูพฤติกรรมของคุณเบนจามินเนทันยาฮูเอ่อนายกรัฐมนตรีอิหร่านนะครับ
อืม อิสราเอลอิสราเอลอิสราเอล
ก็ต้องบอกว่า อ๋ออ่าโทษครับอิสรา
ครับไหนก็มี
เอ่ออิสราเอลเนี่ย
อ่าฮะ
เอ่อเบนจามินเนี่ยไม่น่าจะมีท่าทีที่แผ่วลง
ครับ
และเขาก็น่าจะอาศัยจังหวะก่อนการเปลี่ยนผู้นำเนี่ยใน ในการ
จบปัญหา
ในการ เอ่อจบปัญหาหรือในการโจมตีศัตรูให้ได้มากที่สุดเอ่อถ้าตลาดยังคงเชื่อในลักษณะดังกล่าวเนี่ยเราก็มองว่าทองคำจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงไม่เยอะครับ
อืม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  อืม ให้กรอบสักเท่าไหร่เดียคุณคุณรุตถ้าเกิดว่าย่อไปรอย่อแถวไหนเดียครับ
ครับเอ่อ Gold Spot เนี่ยเราให้แนวรับนะครับในโซน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง สองพันเจ็ดร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ในโซนแนวรับระดับ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ย
อืม
เอ่อยังมองว่าน่าจะยังคงเป็นโซนที่ เอ่อนักลงทุนยังคงกล้าเข้าเก็บหรือยังคงกล้าเข้าซื้อนะครับ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยเอ่อเราเห็นการอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาของทองคำ เมื่อคืนนี้
อืมอืม
ในลักษณะของการตอบรับ แนวโน้มหรือสถานการณ์สงครามที่คลี่คลายนะครับ
อือฮึ
แต่ก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยก็มีจังหวะของการเด้งกลับแล้วก็การดีดตัวกลับได้ค่อนข้างดีซึ่งณปัจจุบันเนี่ย Gold Spot กลับขึ้นมาเคลื่อนไหว สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ใกล้ๆกับ All Time High ที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ อีกรอบนึงแล้วนะครับ
ครับ
เอ่อภาพดังกล่าวเนี่ยเราก็เลยมองว่า ถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาเนี่ยก็อาจจะมีแรงซื้อ ประคองราคาเอาไว้มากกว่ารอบที่ผ่านมาด้วยซ้ำ
อืม
นอกจากนี้เนี่ยถ้า เอ่อมีสถานการณ์อะไรที่มันเกิดรุนแรงหรือสร้างความวิตกกังวลก็น่าจะดันให้ราคาทองคำเนี่ยมี all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่ได้นะครับ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยเราก็ประเมินแนวต้าน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวต้านระยะสั้น
ครับ
แต่ถ้าสงครามเกิดรุนแรงหรือบานปลายเนี่ยเอ่อมองว่าน่าจะเห็นทองขึ้นไปใกล้ๆกับระดับ สองพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอ่อ Citi Research นะครับก็มีการปรับเพิ่มประมาณการทองจากเดิม
อืม
สองพันเจ็ดร้อย มาเป็น สองพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในระยะเวลา สาม เดือนถัดต่อจากนี้ ซึ่งเราก็มองว่าเอ่อก็น่าจะมีโอกาสเห็นระดับ
อืม
สองพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ไม่ยากครับ
อือฮึแล้วแล้วแล้วส่วนทองไทยล่ะครับคุณวรุต
ทองไทยต้องบอกว่า ปรับตัววันนี้เนี่ยทำ all time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์แล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าภาพของบาทที่มีการอ่อนค่าขึ้นมา เอ่อ
อืม
เป็นปัจจัยที่ support หรือหนุนในส่วนของบาทเอ่อโทษครับหนุนในส่วนของตัวทองไทยเนี่ย
ทองไทย ครับ
ให้ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับ ทางนี้เนี่ยบาทต่อดอลลาร์มีการอ่อนค่าขึ้นมา
อือฮึ
ทดสอบระดับสูงสุดในรอบเอ่อเกือบเกือบสองสัปดาห์นะครับ
อือฮึ
เอ่อเรามองว่าภาพของบาทที่มีโอกาสอ่อนค่าตามสกุลเงินในภูมิภาค ก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ดันหรือบวกต่อราคาทองไทยได้ค่อนข้างมาก ทั้งนี้เนี่ยบาทเนี่ยเราประเมินครับว่าภาพหรือโมเมนตัมน่าจะมีสัญญาณของการอ่อนค่าได้ต่อ ส่วนหนึ่งก็มาจากจีนมีการลดดอกเบี้ย แอล พี อาร์ มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์เงินหยวนก็จะอ่อนนะครับเอ่อประกอบกับวันที่
อืมอืม
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ญี่ปุ่นจะมีการเลือกตั้ง
ครับ
โพลสำรวจพบว่าพรรค แอล ดี พี ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลเดิมเอ่อแล้วก็มีการยุบพรรคไปนะครับหวังจะช่วงชิงความได้เปรียบในการเลือกตั้งอาจจะสูญเสียคะแนนนิยมแล้วก็ไม่สามารถก่อตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้เสถียรภาพทางการเมืองในฝั่งญี่ปุ่นที่ดูเหมือนจะสั่นคลอนจากผลโพลการเลือกตั้งที่ออกมานะครับ
อืมอืมอืม อือฮึ
ทำให้เงินเยนของญี่ปุ่นเนี่ยมีโอกาสอ่อนค่าได้ต่อดังนั้นเนี่ยภาพภาพของสกุลเงินในภูมิภาคอ่อนค่าแล้วเงินบาทก็ยังมีภาพของการอ่อนค่าได้ได้ในระดับที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
สัญญาณดังกล่าวเนี่ยน่าจะหนุนในส่วนของตัวทองไทยให้มีภาพหรือมีโมเมนตัมที่เป็นบวกได้ค่อนข้างมาก ทั้งนี้เนี่ยเรามองแนวรับของทองไทยนะครับ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ
ครับ
สี่หมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ
อือฮึ
เอ่อในส่วนของแนวต้านเนี่ยประเมินไว้ สี่หมื่นสามพันหกร้อย ถึงระดับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำแต่ถ้า Gold Spot ไปแตะ สองพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยบาทอ่อนค่าขึ้นมาก็มีลุ้นที่จะเห็นทองไทยที่ระดับ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทต่อบาททองครับ
โอ้โห รวดเร็วมากเลยนะคุณวรุตเนาะแป๊บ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 เลยนะ ทองไทย มันมันมันมีโอกาสไปได้ต่อเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ่า ทองไทยเนี่ยต้องบอกว่าได้อานิสงส์จากบาทที่อ่อนค่าขึ้นมา
อืม
อีกระดับหนึ่งอะนะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะของบาทหรือภาพของบาทณปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีภาพที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้นเราก็เลยมองว่าทองไทยเนี่ยน่าจะได้รับอานิสงส์จากจากบาทเนี่ยเป็นเป็นภาพหลักๆนะครับเมื่อวานวันเดียวบาทอ่อนค่าขึ้นมาสี่สิบสตางค์ครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยภาพของบาทที่มีภาพของการเด้งหรือมีสัญญาณของการอ่อนค่าค่อนข้างมากเนี่ยก็เลยเป็นภาพที่หนุน ตัวทองในประเทศได้ค่อนข้างดี ดังนั้นเนี่ยนักลงทุนทองไทยนะครับที่เขาเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาว
อืม
เขามองแล้วว่า กนง.ลดดอกเบี้ยแล้วก็มีโอกาสลดดอกเบี้ยต่อในช่วงปลายปีถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเอ่อรวมทั้งทองทอง
อืม
Gold Spot ปีหน้าเนี่ย สองพันแปดร้อย สามพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ก็ถือว่าเป็นภาพตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนที่เป็น นักลงทุนทองไทยเนี่ยเขายังลุ้นหรือยังคงถือทองคำได้ได้ต่อไปนะครับ
อือฮึ
ก็เราจะเห็นว่าแม้ว่าทองจะขยับหรือปรับตัวขึ้นก็ยังไม่ได้มีภาพของนักลงทุนที่ที่ขายทำกำไรหรือแบ่งขายมากนัก
อืม
ก็มองว่านักลงทุนก็ยังจะมีลักษณะของการถือลุ้นแล้วก็ เอ่อภาพของ ทองไม่ว่าจะเป็นทองไทยหรือเป็น Gold Spot ที่ทำ all time high หรือสร้างระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เกือบทุกวันนะครับ
อืม อือฮึ
ภาพดังกล่าวเนี่ยก็ยังทำให้คนที่เขามีต้นทุน ที่ซื้อทองเอาไว้ถูกๆเนี่ยเขายังสามารถถือลุ้น เอ่อจังหวะของการปรับตัวหรือการขึ้นต่อของทองได้ดังนั้นเนี่ยภาพของแรงขายที่ยังไม่มีความคาดหวังที่ราคาทองจะปรับตัวหรือไต่ระดับขึ้นไปเนี่ยก็ยังคง ไม่ได้ทำให้เทรนหรือโมเมนตัมของทองคำในช่วงสั้นเสียไปครับ
อืมอืม โอเคขอบพระคุณมากคุณวรุตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้องคอยจับตาดูแล้วครับหลังจากที่วันนี้ gold spot พักตัวลงไปปิดตลาดในแดนลบนะครับแต่ก่อนที่เช้าวันนี้จะพลิกตัวขึ้นมาเหนือ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม สามสิบห้า ดอลลาร์ได้ต้องดูนะครับจะสามารถทะลุ all time high ขึ้นไปทดสอบแถว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้หรือเปล่าตอนนี้สายตาจับจ้องที่สถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับต้องดูว่าอิสราเอลจะโจมตีอิหร่านหรือไม่นะครับหรือว่าจะมีการเจรจากันซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐในช่วงต้นเดือนหน้านะครับวันที่ห้าพยส่วนทองไทยถือว่าได้แรงบวกสุดๆเลยนะครับจากเงินบาทอ่อนค่าดอลลาร์แข็งเงินบาทอ่อนทองยังไปต่อตรงนี้ราคาทองคำไทยก็บวกกันอย่างเต็มที่ได้เลยนะครับต้องมาดูแล้วครับตอนนี้ สี่หมื่นสามพันสองร้อย สามร้อย ยืนได้แล้วนะครับเป้าหมายถัดไป สี่หมื่นสามพันหกร้อย ถึง แปดร้อย แล้วก็อาจจะเห็น สี่หมื่นสี่พัน เร็วๆนี้ก็ได้นะครับต้องติดตามใกล้ชิดนะครับต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัดด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับโกลาวันนี้ถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ